ผมขวางซินเชาเลย แล้วก็อย่าแทงฟรีเข้าไฟกับเพื่อน สับ นี่สับ นี่เจอคอมโบ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างบริการเติมเงิน Codashop ไม่ว่าจะเป็นเกมดังต่างๆ หรือเกมในเครือ Riot อย่าง LoL Wild Rift Valorant Legend of Runeterra ก็สามารถเติมผ่าน Codashop ได้เลย เติมปุ๊บ เข้าเกมปั๊บ มีโปรโมชั่นมากมายเชื่อถือได้ไม่ต้องใช้พาสเวิร์ดชำระเงินได้หลายช่องทาง และที่สำคัญอย่าลืมเติมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Lloyd Style ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ Darius นะครับตัวละครที่เป็นตัวละครที่สุดยอด counter pick เลยก็ว่าได้ครับ หลายๆตัวที่เจอกับเขาเนี่ยก็ต้องหวั่นเกรงนะ อย่างเช่นพวกตัวแบบนี้แบบซินชาวเซตโตนะครับ พวกที่ทำให้ Darius 5 stack ง่ายๆ พวกเนี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้เล่นยังไงเนาะ Darius คือ Darius นะครับหลักๆแล้ว rune ที่เขาใช้จะใช้อยู่ 2 rune ก็คือ Conqueror กับ Fleet Footwork นะครับ เป็น rune ประจำตัวของ Darius เลยว่าได้ครับ ถ้าเป็นเลนฟาร์มฟรีเนี่ยผมแนะนำให้เอา Conqueror มานะ เพราะว่ามันจะทำให้สับ 5 stack ง่ายมาก แต่อันนี้ไม่ฟาร์มฟรีเลนบวก มาซี่ก็มาซี่ นี่ครับ5 stack แล้ว ตัวที่จะสู้ Darius ที่สู้ยากมาก โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอเทมของ Darius นะครับ จะมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ คือจะเป็นแบบ damage ล้วน หรือว่าวิ่งเร็ว หรือว่าแท้งอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ อย่างเกมเนี้ย ผมจะออกเป็นสาย basic นะครับ สาย basic เลยก็คือ บูทนะฮะ บูทเกราะ แล้วก็จะเป็น Protobelt ก่อน แล้วค่อยไป Black Cleaver นะครับ อ่ะหลายๆคนคงงงว่าทำไมเฮ้ย Darius ทำไมถึงไม่ออกไอเทมชิ้นใหญ่ก่อนมันไม่คุ้มเหรอ คือ Darius นะครับ damage หลักๆของมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนการตีซะส่วนใหญ่เลย มันเลยแบบไม่จำเป็นต้อง fix ว่าจะต้องออกของใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ โอเค ไอ้นี่บวกผมอีกแล้ว ผมก็จะบวกด้วย ถ้าเขาอยากบวกกับผมผมก็จะบวกด้วย ไม่มีแฟต อ่ะเดี๋ยวผมมาสอน combo สักนิดนึงครับ Darius นะครับจะมี combo หลายแบบนะครับแต่ผมแนะนำว่าพยายาม cancel animation หรือว่าใช้ animation ที่ ไม่จำเป็นออกไปให้หมดเลยนะฮะก็ มันจะทำให้ Darius ถึง5 stack ไวขึ้นนะ อย่างเช่นเวลาเราดึงมาอย่างเงี้ย เราดึงมานะครับให้เราตีก่อน1ทีนะครับแล้วค่อยใช้ skill 1นะครับมันจะช่วยเพิ่ม stack ให้แบบว่าบวกเร็วขึ้นนะครับ อุ้ย เจอสินเช้าอีก แล้วก็ปัจจุบันนะครับ Darius ถูก nerf Attack Speed ไปค่อนข้างจะเยอะเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ จะยากนิดนึง เล่นตัวนี้ก็ต้องเล่นเยอะๆหน่อยนะ โอเคตอนนี้ อันนี้เลเวล5แล้วน่ากลัวมาก ผมดึงมาตีทีก่อนทีนึงครับ skill 1โอเค โอเค โอเค1 ต่อ 2แล้วผมลืมบอกไปนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ QQ นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนที่นักแข่งหลายๆท่านเนี่ยจะมาเล่นกันเซิร์ฟนี้ซะเยอะเลยนะครับเป็นเซิร์ฟที่ทั้งโหดทั้งมันแล้วก็ทั้งโยนคือแบบว่าครบทุกอรรถรสนะครับใครที่ดู stream ของผมเนี่ยก็น่าจะรู้นะฮะว่าเซิร์ฟนี้มันมาก โอเคตอนนี้ผมได้ Protobelt มาแล้วนะครับไอ้ Protobelt เนี่ยมันจะทำให้เรามีท่าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่น skill 1แล้วก็กด Protobelt ไปนะครับหรือว่า Protobelt เข้าไปดึงอีกฝ่ายเข้ามาอะไรแบบนี้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่ากด skill 1แล้ว Protobelt นะครับ มันจะทำให้เราแบบ มี damage จาก Protobelt ด้วยแล้วก็มี damage skill 1ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ skill 3เนี่ยผมแนะนำว่า ให้ใช้ตอนที่ อีกฝ่ายกำลังจะหนี จริงๆ Darius เป็นตัวที่ fight ดีมากนะครับเพราะว่าใน team fight เนี่ยถ้าเขาได้ฆ่าก่อนสัก1ตัวนะครับมันจะไหลเลยแหละมันจะได้แบบฆ่าต่อไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า ตะกี้ เซโตะเขาไม่ยอมไปนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมไว้ใจเพื่อนดีกว่าให้เพื่อนเอามังกร แต่ถ้าเราไปเราจะเป็นตัวขวาง jungle ดีมากๆตัวหนึ่งครับ อีกฝ่ายเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะโดนเราดึงก็จะโดนเราขัดก็จะโดนเราตีเก็บ stack ป่าก็จะไม่ค่อยกล้าเข้านะครับเป็นตัวที่จุ่ม fight ได้ดีมากๆ แต่ทีเนี้ยคือถ้าเกมเรานำนะฮะบางทีเราก็ต้องดูนะครับว่าเอ้ยไปได้ไหมไปดีไหมอะไรเงี้ยเราต้องดู อย่างเกมเนี้ยผมเห็นว่าเพื่อนผมแม่ง เฮ้ยดูดีว่ะผมก็เลยแบบว่า solo queue ในเลนเลยแล้วกัน ส่วนเทคนิคการสับเนี่ยก็ ถ้าง่ายที่สุดก็คือออก damage เยอะๆนะครับแล้วก็มันจะช่วยในการสับง่ายแต่ว่าจริงๆแล้ว Darius อ่ะ คือเก็บ stack ก่อนแล้วค่อยสับนะครับเก็บ ตีสัก 3-4 ทีก่อน บางทีไม่จำเป็นต้อง5 stack แล้วค่อยสับนะฮะคือบางทีเรา4 stack แล้วสับแล้วเอา passive ไปสับตัวอื่นต่อ แต่ถ้า teamfight อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้สับให้ตีตัวที่เราตีถึงก่อนนะครับอย่างเช่นซินเชานะครับเราตีปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องสับซินเชาก็ได้นะเราไปสับตัวอื่นต่อ คือเราเอา passive 5 stack ไปสับพวกตัวบางๆอย่างเงี้ย เลือกเล่นได้เยอะมากตัวนี้ เป็นตัวที่ ต้องใช้ความชำนาญในการเล่นมาก แต่ถ้าใครเล่นเป็นผมรับรองเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งใน Wild Rift ครับคือมันเป็นตัวที่ หยิบได้เกือบทุกเกมเลยนะ มันจะแพ้แค่พวกตัวแบบหลบ skill หนึ่งเขาได้นะครับอย่างเช่นพวกอาคาลีพวกรีเวน พวกอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นตัวที่หลบ skill หลบ skill หนึ่งไม่ได้นะครับก็จะแพ้เขาเกือบหมด เนี่ยอย่างถ้าเราจะดึงเวนมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มนะถ้าเพื่อนไม่อยู่ใกล้นะครับดึงมาแล้วจะตีเอง solo queue เองยากมาก ให้ตีตัวแท้ง หลักๆแล้วให้ตีตัวที่เราตีถึง
打不过，打赢你再不强。
ผมรอดูอยู่ รอซินเชาหรือว่าเซตโตะนะครับ ผมขวางซินเชาเลย แล้วก็อย่าแท้งฟรีเข้า fight กับเพื่อน สับนี่สับ แล้วตอนที่เราเกิดนะครับตอนที่เราแบบว่า snowball แบบนี้นะครับหรือว่าแบบ อีกฝ่ายจะฆ่าเราเนี่ยต้องจ่ายเกือบทุกอย่างอย่างเงี้ยคือเราเจอใครนะครับเราวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยครับวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าดึงนะฮะ แล้วเพื่อนเราจะตามทันเราจะไม่ตายด้วย Darius มันเป็นตัวที่สามารถ outplay ได้ตลอดเวลาเลยถ้าเราใช้ skill หนึ่งโดนนะครับ มันจะตายยากมาก โอเคเดี๋ยวเรารอเพื่อนพร้อมนะผมจะพยายามชวนเพื่อน ใส่อีกฝ่ายตลอดเลย เวอร์เซตใช้เงาแล้ว น่าเล่นอยู่นะครับแต่ไม่รู้เพื่อนตามทันหรือเปล่า นี่เจอ combo skill หนึ่งกับ Protobelt นี่พยายามฝึกฝนนะฮะมันต้องเป็น รู้ระยะแบบว่าเฮ้ย ถ้ากด Protobelt ไปมันจะขยื่นไปปานตรงนี้นะ skill หนึ่งให้โดนไปปลายนะมันต้องแบบ ฝึกฝนบ่อยๆ แล้วจะแบบว่าทำได้ครับ โอเคชิ้นที่3นะครับจริงๆแล้วเป็นพวก Death Dance จะดีมากในกรณีที่แบบเราเกิดคนเดียวในทีมฮะแต่อันนี้เพื่อนเราเกิดเยอะผมก็จะออกพวก Movement Speed มานะครับเพื่อที่จะทำไฟท์ ให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะฮะ ออกเลยออก Dead Man แต่ถ้าเราต้องการโชว์แบบเฮ้ย 1v5 Dead Dance ครับ Dead Dance ตอบโจทย์ ไปตีป้อม โอเค เซิร์ฟนี้ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าต่อให้เราเงินห่างแบบ 5,000 6,000 นะฮะแพ้ได้ครับ ถ้าเราโยนสัก fight หนึ่งแล้วก็แบบว่าเพื่อนตายด้วยนะครับเราแพ้ได้จริงๆเป็นเซิร์ฟที่ แบบ เล่นกันเร็วมากแล้วก็ น่ากลัวครับคือเรา พลาดแล้วเพื่อนจะพลาดตาม มันเป็นแบบอุปทาน โอเค ผมตีเซตก็ดึงมา2ตัวปุ๊บ ปุ๊บ KN เลยครับ โอ้ลูเซียน เห็นมากเห็นมาก โอเคนี่แหละครับ Darius ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวละครของเขา